สวัสดีค่ะ Lucky Secret สองหกเก้า ค่ะ วันนี้กวางจะมาแนะนำคู่เลขเบอร์มงคลที่เสริมดวงชะตาให้กับชีวิต คู่เลขแรกที่กวางจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือคู่เลข สองสี่ และ สี่สอง ค่ะ คู่เลข สองสี่ และ สี่สอง เป็นคู่เลขคู่มิตรด้วยนะคะ ถ้าใครมีในดวงชะตาหรือมีในเบอร์โทรศัพท์ จะส่งเสริมในเรื่องของการเจรจาพบปะผู้คนพบปะลูกค้า และจะทำให้มีมิตรเกื้อหนุนบริวารเกื้อหนุนเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเสมือนคู่เลขโภคทรัพย์ให้กับชีวิตของแต่ละท่านเลยค่ะ กวางแนะนำให้มีอยู่ในเบอร์โทรบ้างนะคะ เพราะคู่เลข สองสี่ และ สี่สอง เนี่ย เป็นคู่เลขแห่งเมตตามหานิยมเลยนะคะ ใครเห็นใครรักใครเห็นก็เอ็นดูนะคะ ก็ครั้งหน้าจะเป็นคู่เลขไหนที่กวางจะมาแนะนำ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ